ปี้นะ
เอ้ย ปนดิ
ต้น การปล้นเอาไม้พูดไหม
นี่คือการปี้
นะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ เอาเอาเอา
ปี้อย่างเดียว
เฮ้ย
โอ้
ไม่มีใครถูกเลย
ย ไอเอาเอาเอา
จ้องจะปี้
เอ้ย
เฮ้ย
ไอ้จ้องแต่จะปี้ เอา
แอบดูป้าปี้
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
โอ้โห ดูป้าปล้นเหรอ
ปั๊มปี้
กับใครวะ
มาแล้วช่วยหน่อย
แล้วช่วยฝ่าบาท มีอะไร
เจอโจรป่าไปคะมันจะมาปล้นจี้และข่มขืนมัตซีไปคะ
ไหนมัดซี
ฉันนี่ไง
รูปร่างอย่างก็ชูชก
นี่คือโจร
ช่วยพี่ด้วยมันมันจะมาปั้มพี่
เดี๋ยวก็บอกฉันจัดการเอง ถ้าเป็นใครกัน
เรา มาหาโจรแฉะ และนี่คือลูกสมุนลูกน้องโจรของเรา
ลูกน้องท่านมีชื่อว่าอะไรบ้าง
โอ้โห
และอยากจะรู้
อย่าหาเรื่องเลยท่าน
เดี๋ยวเราอยากจะรู้
ท่านอย่ามาหาเรื่องเราเลย
ชื่ออะไรบ้าง
ชื่ออะไรกันบ้างจะได้ประกาศจับทุกตัวเลย
อย่าหาเรื่องอย่าหาเรื่อง
ชื่ออะไร
อย่าหาเรื่องผมไม่ชอบ
ไปหาเรื่องมึงทำไม
ไม่งั้นไม่ให้ปล้นน่ะ
มันหงุดหงิดว่ะ
มึงก็แค่บอกชื่อ
เอาพวกเรา เลี้ยงแถว เลี้ยงแถวเลี้ยงแถวเลี้ยงแถวนั่งกระดานเห็นไหมล่ะแค่เลี้ยงแถวก็ปวดหัวแล้ว
<laughs> อ่ะ
เอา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  ใครก่อนดีวะ เอามาหาโจรอะไร
มหาโจรบิ๊กซีครับ มหาโจรโชกุนครับ มหาโจรนี่แม่ครับมหาโจรคุณปื้มครับมหาโจรคนโปรดครับมหาโจรโน้ตบุ๊กครับ คุณโจรรถเบนซ์ครับ โจรเฟ่ครับ
มันพูดอะไรอ่ะ
เห็นไหม
ให้โฮมไปเพล
อ่าคุณโจรไอเฟล
อ๋อไปโฮมไปเพล
อ้าวแล้วเองล่ะชื่ออะไรวะ
ไอ้บ้า
เลยป๊อก
เฮ้ยไอ้ป๊อกกับพ่อกูเฮ้ย
ก็ชื่อมันไง
ก็ชื่อเดียวกัน
ชื่อมันเหรออ๋อไม่รู้
เออ
เออชื่อเหมือนกันเยอะแยะ
เออพ่อมึงชื่อป๊อกไปคนเดียวไง
ไอ้ป๊อกก็ไม่ว่ามันเน้นไอ้ป๊อกนี่แหละ
เอ้ยหาไพ่ยังเรียกไพ่ป๊อกได้เลย
ถ้าเป็นโจรใช่ไหม
ใช่ใช่
เราจะแนะนำตัวให้ท่านได้รู้จัก เราสอนสิงห์นี่พี่ชายเราสุภสิทธิ์
อ่ะ
เราทั้งสองคนเป็นเจ้าของแผ่นดินที่เจ้ายืนอยู่
ฮ่า
ถ้าไม่อยากติดคุกหลีกทางไปซะ